สวัสดีครับ ขณะนี้เราก็อยู่ด้านหน้าอาคารของฝ่ายตรวจวัดวิเคราะห์โดยเทคนิคเชิงนิวเคลียร์นะครับ ซึ่งภายในอาคารเนี่ยก็จะมีห้องปฏิบัติการที่ให้บริการในการตรวจวิเคราะห์อยู่หลากหลาย งานบริการ ภายในจะมีห้องปฏิบัติการตรวจวิเคราะห์ไอโซโทปเสถียรเพื่อพิสูจน์การเจือปนน้ำตาลในน้ำผึ้งครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมด้านในเชิญครับ ถึงแล้วครับห้องปฏิบัติการของเรา เดี๋ยวเชิญชมด้านในเลยครับ ภายในนี้นะครับก็จะเป็นห้องปฏิบัติการที่เราทำการวิเคราะห์ตัวอย่างน้ำผึ้งแล้วก็น้ำมะพร้าวนะครับ เพื่อทดสอบการเจือปนน้ำตาลในตัวอย่างเหล่านี้ครับ ปัจจุบันมีผู้ประกอบการบางรายนะครับ มีการเจือปนน้ำตาลจากพืช ซี สี่ นะครับ ซึ่งเป็นน้ำตาลจากอ้อยหรือว่าน้ำตาลจากข้าวโพดนะครับ ลงไปในผลิตภัณฑ์นะครับ ซึ่งเทคนิคของเราเนี่ยก็จะช่วยในการตรวจวิเคราะห์ แล้วก็ยืนยันได้ว่าตัวอย่างนั้นมีการเจือปนหรือไม่นะครับ ยินดีเลยครับ เดี๋ยวเรานำตัวอย่างไปทดสอบกันเลยครับ ครับในการตรวจวิเคราะห์นะครับ เราก็จะทำการเตรียมตัวอย่างน้ำผึ้งนะครับ โดยการไดลูทหรือทำให้เจือจางลงนะครับ แล้วก็ ในขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะทำการสกัดโปรตีนจากน้ำผึ้งเพื่อทำการวิเคราะห์เปรียบเทียบกัน ถ้าเป็นน้ำผึ้งที่ไม่ได้ผสมน้ำตาลจากพืช ซี สี่ เนี่ยค่าอัตราส่วนของคาร์บอนก็จะมีค่าที่ใกล้เคียงกัน ในขั้นตอนของการเตรียมตัวอย่างอีกขั้นหนึ่งก็คือการปีเป็ดตัวอย่างนะครับ ลงในหลอดบรรจุที่ทำมาจากดีบุกเขาเรียกว่าเป็นทินฟอยล์นะครับ ซึ่งใช้บรรจุตัวอย่างเพื่อที่จะนำเข้าไปวิเคราะห์ในเครื่องนะครับ นี่ครับคือเครื่องมือที่เราใช้ในการตรวจวิเคราะห์นะครับ ก็เครื่องมือนี้ก็จะเรียกว่า Cavity Ring Down Spectrometer นะครับ ซึ่งใช้ในการตรวจวิเคราะห์อัตราส่วนของไอโซโทปเสถียรของคาร์บอนครับ ซึ่งเราจะใช้ในการ พิสูจน์การเจือปนน้ำตาลในน้ำผึ้งแล้วก็น้ำมะพร้าวครับ ซึ่งการทำงานของเครื่องก็คือเราต้องเปลี่ยนตัวอย่างนะครับ ที่เป็นไม่ว่าจะเป็นของเหลวหรือของแข็งให้อยู่ในรูปของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ โดยการเผาแล้วก็เครื่องเนี่ยก็จะ feed เอาอากาศหรือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเข้าไปทำการวิเคราะห์ภายในเครื่อง ซึ่งผลการวิเคราะห์เนี่ยจะบ่งบอกว่าอัตราส่วนของคาร์บอน สิบสาม ต่อคาร์บอน สิบสอง มีค่าเป็นเท่าไหร่ ซึ่งเราจะนำผลนั้นมาใช้ในการตัดสินการเจือปนของน้ำผึ้งแล้วก็น้ำมะพร้าวครับ ซึ่งในการวิเคราะห์ ในหนึ่งตัวอย่างเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ เราคอยเครื่องทำงาน สิบห้า นาทีก็จะทราบผลว่า น้ำผึ้งที่ นำมาวิเคราะห์เนี่ยมีการเจือปนน้ำตาลหรือไม่ จากผลการวิเคราะห์นะครับ เราจะพิจารณาที่ค่าอัตราส่วนของคาร์บอน สิบสาม ต่อคาร์บอน สิบสอง ซึ่งน้ำผึ้งหรือน้ำมะพร้าวนะครับ โดยเฉพาะน้ำผึ้งเนี่ยถ้ามีการเจือปนน้ำตาลจากพืช ซี สี่ นะครับ ค่าอัตราส่วนของคาร์บอน สิบสาม ต่อคาร์บอน สิบสอง เนี่ยก็จะมีค่ามากกว่าลบ ยี่สิบสามจุดห้า per mil นะครับ แล้วก็เงื่อนไขที่สองก็คืออัตราส่วนระหว่างคาร์บอน สิบสาม ต่อคาร์บอน สิบสอง ในโปรตีนที่สกัดจากน้ำผึ้งเนี่ยผลต่างระหว่างโปรตีนกับน้ำผึ้งนะครับจะต้องมีค่าน้อยกว่าลบหนึ่ง per mil ซึ่งเราทำการวิเคราะห์เมื่อสักครู่เนี่ย ไม่พบการเจือปนครับ ไม่มีนะครับ เนื่องจากว่าการวิเคราะห์อัตราส่วนของไอโซโทปเสถียรเนี่ย มีเฉพาะที่สทน.เพียงแห่งเดียวครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอฝากถึงผู้ประกอบการนะครับ ในการ ผลิตหรือจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์น้ำผึ้งหรือน้ำมะพร้าวนะครับ ไม่ควรที่จะทำการเจือปนน้ำตาลลงไปในผลิตภัณฑ์นะครับ เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีเทคโนโลยีในการตรวจพิสูจน์สามารถทราบได้ว่าผลิตภัณฑ์นั้นมีการเจือปนน้ำตาลหรือไม่ ส่วนสำหรับผู้บริโภคนะครับ ท่านควรที่จะเลือกผลิตภัณฑ์ที่ทราบแหล่งที่มาชัดเจนนะครับ แล้วก็มีความน่าเชื่อถือครับ ผู้ประกอบการหรือผู้บริโภคท่านใดนะครับ ไม่มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ของท่าน มีการเจือปนน้ำตาลจากพืช ซี สี่ ลงไปหรือไม่นะครับ ท่านสามารถส่งตัวอย่างมาทำการวิเคราะห์กับสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติได้ครับ